ญสละ
ค่ะ นมัสการพระคุณเจ้า และคณะกรรมการทุกๆท่านและพี่น้องที่มาฟังสารพันด้วยกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลูกหลานสารพันบ้านสมแดง <laughs> สิมาลองกลอนการะเกดให้ฟังเด้อค่ะ เป็นยังไงให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ คุณแม่คุณหมอคุณพ่อสุภูสุคนค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชา คุณพระพุทธผู้ได้นำบำเพ็ญมา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมผู้ได้นำบำเพ็ญมา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย
มันเอาคักเนาะมันก็สิแทงขึ้นแทงขึ้นว่า ไปอยู่ได้เลย แต่ว่าอาการมันตั้งแต่มื้อวานนี่แล้วว่าตั้งแต่ออกจากวัดเนี่ยเป็นเสียงแหบเสียงแหบ เพิ่นใส่ไมค์ผู้เดียวเพราะว่าเพิ่นสามคน
บัดนี้จะ ได้กล่าว บัดนี้ จะ ได้กล่าวในเรื่องราวกาลเกต โอ้ยกาลเกต โอ้ยกาลเกตมาสมเพชเอาเลือทน กาลเกตได้ทุกยน กาลเกตได้ทุกยนองที่มนพระยาใหญ่ พระองค์นั้นห่วงแยน พระองค์นั้นห่วงแยนนางเป็นฟ้า มณีจันทร์ ลูกสาวคนสำคัญ ลูกสาวคนสำคัญมานีจันทร์พระองค์หญิง กาลเกตไม่คำเนิน กาลเกตไม่คำเง ข้าวแอบเดียงเพื่อแพงสอน หลับเข้านอนกับองค์หญิง หลับเข้านอนกับองค์หญิงข้าวแอบเดียงเป็นสามี กาลเกตไม่รู้เลย กาลเกตไม่รู้เลยมาตามเคยที่สัญญา ขึ้นที่มา มา นิกา ขึ้นที่มา มานิกา เพราะไปทราบจึงได้มา โอ้ยมา นิจัน โอ้ยมานิจันพอเจ้านั้นช่างใจดำ กำหรือเวนแต่ ปางก่อน กำหรือเวนแต่ปางก่อนจึงได้ย้อนมาถึงเรา มาแก้วกา มานี มาแก้วกา มานี พาพี่ อยู่ที่ใด ตัวน้องกายจะตาย ตัวน้องกายจะตายองค์พี่ชายให้มาช่วย บาดนี้กายจะมวย บาดนี้กายจะมวยมาพี่จานช่วยพี่แดง มาแน่มา ช่วยพี่ มาแน่ มาช่วยพี่ เอาชีวิตของพี่ไว้ เออ อาเกตมีแต่ให้ เสียใจทั้งเจ็บปวด พ่อของเธอ ตั้งตา ทำได้บ่ใจสอง บาปนี้พี่และน้อง ที่ได้ห่างไกลกัน มานี้จะตั้งแทงที่ที่ใจทั้งน้อง มานี้จันนี้แต่หาย อะไร สามีเอ๋ยพี่ที่ได้จากน้องให้มองสาวอยู่ ผู้เดียว เขียวเอ้ยเขียวใบข้าว กามเอา ที่ได้ กาย ตกวางเขาพี่และห้องที่ได้ กาย ข้างงานตา บางนี้จันเอ้ยลา ฟังว่าจา พี่ ที่ดัง โอ้ยคำที่ตายจากน้องศพพี่ชายอย่าเผาจู ให้นำแพ้เอาน้องห้ามทาง ลากลับมาเยี่ย อย่าที่ลืมคำจา บ่าวพี่ชาย ได้ขอ ลง พอแต่ว่าตอนหันสาวเลยขาดใจตาย เสียดาย บ่าวพี่ชาย เอ เหลือใจ เด้ ลูกจากาทอนยาว เราละนอ อันความตายไม่ ไม่ รอ ชีวิตนะก็ สูญเสีย ตั้งเย็น พวกดิฉันขอกราบลา พวกดิฉันขอกราบลา ท่านที่มา ในวันนี้ สวัสดีท่านทั้งหลาย สวัสดี ท่านทั้งหลายหญิงและชายที่มาฟัง หากลองสารพัน กับลองสารพันเสร็จสิ้นการขออำลา เจอหน้า ไม่พอวัน เจอหน้า ไม่พอวันก็จากการไปคนทาง ทานางนาบนารี สนาม นาบนารี พอจุงเกียทุกทานอง เพื่อนพี่น้องมา ในงาน พี่น้ งมาในงานทางอาจารย์เทียบสุขสม พวกข้าขอ ลาลง พวกข้า ขอ ลาลงกับสองแดงตั้งใจปอง เพื่อนหญิงที่มาลอง เพื่อนหญิงที่มาลองสารพัดในวันนี้ สวัสดีจงมีใจ สวัสดี จงมีใจ จากกันไป จงมีโชค ดาบสองทุกขภัย ดาบสองทุกขภัยจากกันไป อำนวยพร